มาสัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ อภิวาเทพุทธังสรณัง ยามิ กาเมสุมิชา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กุศลังติตังอุปันธัมโมปริหา ปัง อะระหะอันตโย เตนะโตลาสัพเพเต ตตาธัมม สังขาราอุปาทวย
อิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ วาจา โอกาสพระรัตน พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สมาธิยามิ
มุสาธิยามิ
สุปธัมโม อริยปโย เสวนาปัจจโย
และวางเป็นเครื่องหมายบวก วางเครื่องหมายกลางสา ธุ ครับขอบคุณขอบใจญาติโยม
สุเรนติ สาธะ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทางเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งเป็นแบบนั้น
เอวังสยาม
นะครับศิษยานุศิษย์ นะครับในการร่วมถวาย อุทิศส่วนกุศลถวายแก่หลวงพ่อ นะครับซึ่งในองค์หลวงพ่อซึ่งมีต่อวัดเจ็ดเสมียน ครับในการนี้ในการจัดในการถวาย นะความกตัญญูอย่างโอฬารนี้ ครับได้เห็น พิธีกรรม พิธีการ นะในระเบียบพิธีอย่างมากมาย นะครับด้วย ความกตัญญูกตเวทิตา ที่ คณะศิษย์พระครู สุวัฒน พิสารนะครับ
เชิญญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกราบบูชาพระรัตนตรัย ทุกท่านกราบบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลสมาทานศีลตามลำดับโดยพระทายะ ติสรเน
อาสหังปภาทยามิ
จึงได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นการบูชาพระคุณของท่านด้วย และช่วยให้พระธรรมคำสั่งสอน ขององค์พระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังยืนยงอยู่ตลอดไป
สัญญาขันโต ขันโต อสัมภหิโต อสัมภยวิโม ปุคโล โอปะลา โตตโต ปนะกุสลโมเลนะเอกโม สัพเพ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคนทาง
รัตนัตทายะ ติสรเนนะสหนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สังฆังสรณัง ทุติยัมปิสรณังคัจฉามิกาเมสุมิจฉา ปะทังสมาสิกขาปะทังสิกขาปะทังอัญชลีอธิวรังอายะ นะโม ตัสสะ มรณภาพ ในขณะนี้ นี่ก็ด้วยความของอริยความตั้งใจ และก็ความดี มีเมตตาจิต
3วางลงผ้า โยมได้ยินชื่อแล้วโยมลุก
เหตุกาธรรมา มัคคาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมา อนุปันนาธรรมาอุป ปิโน ธัมมา อตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปะ ดา ธัมมา ปะหิทธา จโย ปุเร
สวดมาติกาบังสุกุลจบไปแล้วสาธุทอดเสร็จแล้วโยมนั่งที่นะครับ นะครับและครบวัดเจ็ดเสมียนและดำรงตำแหน่ง
และจ่าสิบเอกเอกชัยสกุลนา
สองรูปขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
เชิญคุณกัญญา ตำรวจเอกมานิตผลวานิ ไปขอเรียนเชิญ คุณสำเนียงภูวะ ขอเรียนเชิญ ทรงหมื่นอนันต์ และคุณนิตยา ศรีรันและคุณอเนก หมื่นจำนง และ เตรียมนิยม ขอเรียน กันเกตและ เชิญคุณกาญจนาจูนีนาถพ่อท่า ลำดับต่อไปขอเรียน
ส่วนลำดับที่3 พระคุณเจ้านะครับ ตรงทางด้านทิศใต้นะครับก็คือขวามือของท่านเช่นเดียวกันผอ.วิรัตนะครับผอ.ซึ่งท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ร่วมกันและในเวลาจะทำการบังสุกุลสามหาบ โยมต่อสุธนาบุญกับคุณวัชรพงศ์สมบูรณ์วรพัฒน์โยมที่ขึ้นทางด้าน
ปฏิปันโน
ค่อยๆใจเย็นๆช้าช้าหน่อยนะแต่ว่าปลอดภัย รับรู้และก็นำไปใช้ในส่วนนี้ด้วย
เวระมณี สิกขา
Sabbītiyo
เรียนธรรม 7 ประโยคเจ้าคณะอำเภอเมืองครับ ก็เท่ากับว่าท่าน
ปักผิดเลย แล้วโยมเดินมาทางตะวันออกอย่างว่า
นะครับ พระคุณเจ้านะครับ นิมนต์ขึ้นทางด้านหน้าเมรุนะครับ เชิญได้เลยครับ ตามลำดับนะ อย่าแย่งขึ้นแล้วท่านจะลงทางด้านซ้ายมือครับ แล้วก็ สาธุ สาธุ สาธุโยม ครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ กิจการเจริญรุ่งเรือง
ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ครับ